อ๋อ
นี้แหละ เข้าตรงนี้แหละ หลาก็ไม่ไหวเดี๋ยวมึงพายอ้วก
เอารถลง
ปล่อยเข้าไปเลยลุงไม่เป็นไร
นี่ถนนเหรอคะ
ไม่พุ่งไม่พุ่งไม่พุ่ง
ทั้งหมด กี่ครอบครัวนะ
โอ้กูเข้ามาจะหาเรื่องเหรอ
หนึ่ง สอง ทั้งหมดกี่ครอบครัวนะ ไม่ใช่ว่าที่ลบ
ไม่มีใครอยู่ฝากไว้ได้จ้ะฝากไว้ได้ค่ะ
ได้
ครอบครัวค่ะ
นี่ด้วยรวมนี่ด้วย
มา2 4 6 6แล้วนู่นอีกครอบครัวใช่ไหมนะ
จ้ะ
7 ครอบครัว7ถุง
ไปเลยนะคะ ไว้เลย
ครับครับ
ฝากบ้านนี้ใช่ไหมคะ
ก็ทางโน้นเมื่อกี้เขารับที่ร้านค้าเนี่ย
ครับ
อะไร โอ้ยซักได้ก็ซักไปมั่งเถอะเสื้อผ้าน่ะ ยาวไปเลยให้คนก็ลำบาก
ไหนบ้านอยู่ที่ไหนกันบ้างอ่ะเนี่ย บ้านอยู่ข้างในเหรออ๋อ แล้วแต่ว่า
เป็นบ้านชั้นเดียว
แต่ว่าหลายๆบ้านเนาะมีเรือใช่ไหมก็ไม่เท่าไหร่ใช่ไหม
บางบ้านก็ไม่มี
เสื้อผ้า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 นะ เสื้อผ้าเขาซักรีดไอ้นัดร้อนแล้ว พร้อมใส่ได้เลยครับ หนูจะไปด้วยกันเหรอ
อยากจะไปด้วยอะสิเนี่ย
อ๋อบ้านอยู่ข้างในนั่นใช่ไหมพี่
จ้าข้างใน
อ๋อ ช่วงนี้ตัดยางได้กี่โลหลายตังค์นะ
ตัดยางวันได้หลายโลค่ะ
อ๋อ น้ำเยอะนะ
ค่ะดอกยางหายหมดเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ครับครับ
ขอให้เดินทางปลอดภัยค่ะโชคดีจ้า
ครับ
กูไม่เคยมาเหมือนกัน เขาไม่รู้หรอกว่ากูไม่เคยมาแบบนี้
ทีนี้เราจะไปทางไหนกันต่อพี่
ทีนี้ก็ไปเจอนัดพบกันนี่ว่า
ที่ทางออกเหรออ๋อ
เพราะว่าเมื่อกี้ทางบ้านนู้น
เขามาแล้วเขามาแล้วใช่ไหมโอเคโอเค โอเค ไอ้ตรงนี้เป็นที่ของ มีเอกสารสิทธิ์เลยใช่ไหมพี่
ครับ มี
ทุกครอบครัวมีโฉนดหมดใช่ไหมอ๋อ
จะเป็นส่วนมากหมดจะมีทุ่งเลี้ยงสัตว์ประมาณ80 ไร่นะ
อ๋อมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ทางนู้น
อ๋อ
อยู่ไปทางรถไฟอ่ะหมายว่าของเรานี่ไม่ได้แจกทางรถไฟเพราะว่าไปทางโน้นเขา ไม่ค่อยท่วมเท่าไหร่ฮะ คือที่จริงอ่ะ มีประมาณ500 กว่าครอบครัวเป็นคนที่จัดสรรจะ100 กว่าแล้วก็ริมทางรถไฟนี่ เกือบ200อ่ะข้างในนี่ประมาณ100เกือบ200 หรือว่าถ้ามีบ้านเลขที่จริงๆเนี่ยประมาณ150แล้วที่เขาเกิดมาใหม่หมายความว่า
อ๋อ ยังไม่ได้
บ้านมีคือว่าแยกแล้วรวมแล้วก็
อื ม
200
พี่แล้วส่วนใหญ่เขาประกอบอาชีพอะไรกันนะพี่
ส่วนมากทำสวน
ทำสวน
มีปลามีฝรั่งกิมจูแล้วก็มีผัก
อ๋อ
ปาล์มประมาณ 70%
อ๋อก็เยอะนะ
แล้วก็ผักกิมจูนี่ 30%
อืม คนเยอะไหมพี่
ครับส่วนมากในสวนผักนี่จะเป็นคนภาคกลางส่วนใหญ่
พี่ คนภาคกลาง
ภาคกลางประมาณ
เขามาอยู่นี่กันเหรอ
ผมมาอยู่ก็พ
ใช่
2504
ที่เขาว่ามาจากภาคกลางี
อ๋อ ม ลูกมีอะไรกันกี่คนแล้ววะ
สี่คนนะ
เนี่ยเขาบอกว่าภูเก็ตอะไรก็มา
ฮะ
สี่คน
มีสี่คนเมียกี่เมีย
อยู่ทางกลาง
คนเดียว
เมียเดียว เก่งนะ <laughs> มาอยู่นี่พี่อยู่จังหวัดไหนภาคกลางอ่ะ
ราชบุรีอำเภอดำเนินสะดวก
อ๋อแถวนั้นเขาทำสวนกันเก่งพี่ แถวนั้นทำสวนเก่งผมอยู่เพชรบุรี
เพชรบุรีเนี่ย
ครับ
ผมก็อยู่ใกล้ๆกับน้ำดำเนินอ่ะ
อ่าแต่ผมขึ้นต้นโหนดวะ
อ๋อ
ขึ้นตาลบ้านผมอะ
ส่วนมากเพชรบุรีจะตาลเยอะตักให้ตาลเยอะ
แต่ผมขึ้นไม่เป็นหรอก ครับ ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว เอาหางเรือเขาเอาไว้เอาไว้เอาไว้ โอ้โหนะ อืม
แล้วเมื่อกี้พวกมูลนิธิก็ไปไหนกันน่ะ
น่าจะไปทางฟากนู้น
ออกมา
ไปฝั่งนู้นแน่เลย ดีนะเดี๋ยวไฟฟ้ายังไม่ดับนะ
นี่เราก็พาเขานั่งเรือแบบนี้ไปแจกเหมือนทุกวันเหรอ
อ่า
นะครับทุกวัน
อ๋อ
วันหลายรอบ
เวลาทาง นู้นมาเราก็จับเรือมา
เป็นหมู่บ้านเดียวกับที่เราไปจอดรถตรงนั้นไหมคะ
หมู่บ้านเดียว
บ้านเดียวกันใช่ไหมคะ
ไอ้ที่จอดรถจะเป็นที่จัดสรรคือว่าราคาไม่รู้ว่า ประมาณ100 กว่า หลังคาเรือน